มาต่อกันนะครับเพื่อนๆจากตอนที่แล้วนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องใช้ชีวิตด้วยความรักต่อนะครับ คราวนี้ส่วนที่สองของความลับนี้เนี่ยก็คือเลือกปฏิบัติต่อผู้ใกล้ชิดเราด้วยความรักนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเขาถามผู้เข้ารับการสัมภาษณ์ว่าความสุขที่สุดของพวกเขาเนี่ยคืออะไรใช่ไหมครับ เกือบร้อยทั้งร้อยครับคำตอบแรกมักจะเป็นคู่สมรสบุตรหลานบิดามารดาแล้วก็มิตรสหายนะครับ ผู้เขียนบอกว่าเขาได้เห็น ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับว่าคนที่ตั้งใจพัฒนาความสัมพันธ์ส่วนตัวให้ลึกซึ้งเนี่ยล้วนจะมีความสุขนะครับ ในทางตรงกันข้ามเมื่อถามถึงความเสียใจคำตอบแรกก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เช่นกัน มีทั้งที่รู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับความสำคัญ แล้วก็ที่รู้สึกว่าตนไม่ได้ปฏิบัติต่อผู้ที่สำคัญที่สุดในชีวิตด้วยความรัก หลายปีมาแล้วขณะที่ผู้เขียนเป็นอนุศาสนาจารย์นะครับ ชายชราผู้ขมขื่นคนหนึ่งบอกเขานะครับว่า ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตไปกับเรื่องวัตถุสิ่งของ ผมให้ความสำคัญกับผู้คนเป็นอันดับรองลงมาไปมาก ทุกวันนี้ผมเข้าใจแล้วว่ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของผมไม่ได้มาเยี่ยมผมในบ้านพักคนชรานะครับ อืม หนึ่งในผู้ให้สัมภาษณ์ที่ผู้เขียนชื่นชอบเขาบอกว่าเป็นชายชราวัย หกสิบสอง นะครับ ชื่อว่าเคนนะครับ ลูกชายเขาซึ่งเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลนะเป็นคนแนะนำมาว่าพ่อของเขาเนี่ยคือผู้ปราดเปรื่องที่สุดเท่าที่เคยรู้จักนะครับ ผู้เขียนบอกว่าผมแปลกใจ พอที่จะ หลายคนนะที่จะเสนอว่าบิดามารดาเป็นคนที่ปราดเปรื่องที่สุดในชีวิตนะครับ ผมหวังว่าสักวันลูกของผมจะรู้สึกเช่นนั้นกับผมบ้างนะครับ <laughs> ผู้เขียนบอกต่อนะว่าผมเห็นว่าในฐานะคนเป็นพ่อแม่เนี่ยเราควรจะพยายามดำเนินชีวิตในแบบที่ลูกๆจะมองว่าเราใช้ชีวิตอย่างฉลาด อีเมลของลูกชายคนนั้นบอกว่า คุณพ่อเป็นช่างตัดผมรายเดียวของเมืองเล็กๆในไอโอวา เมื่อคิดว่าจะได้คุยกับช่างตัดผมรายเดียวของเมืองผู้เขียนก็บอกว่าเขารู้สึกทึ่งมากอย่างบอกไม่ถูกเลยนะ <laughs> เขาบอกว่าเคนครับ เคนเป็นช่างตัดผมในชุมชนเล็กๆของวอคอนในไอโอวามานานถึง สี่สิบสอง ปีนะครับ ตอนที่ผมเริ่มอาชีพนี้มีช่างตัดผมอีก สิบสาม คนในวอคอน แต่ผมอายุยืนกว่าทุกคน ก็เลยกลายเป็นช่างตัดผมรายเดียวของเมืองไปนะครับ เคนบอกนะครับ ผมไปงานศพของช่างตัดผมคนอื่นๆ ทุกวันนี้ผมยังตัดผมให้หลานๆของพวกเขาด้วย ว้าวนะครับ การเป็นเกาบกประจำเมืองเล็กนั้นนะครับ เอ่อ วอคอนมีผู้อยู่อาศัยประมาณ สี่พัน คนนะครับ คล้ายกับการเป็นพระหรืออนุศาสนาจารย์นะครับ เว้นแต่ว่าอาชีพช่างตัดผมก้าวข้ามทุกวงสมาคมแล้วก็ขอบเขต คนส่วนมากต้องไปตัดผมกันบ้าง ทั้งยังต้องนั่งพูดคุยแล้วก็สังเกตสังกาอยู่ใกล้ๆใช่ไหมครับ เพื่อนมนุษย์คนอื่นในระยะเวลาสั้นๆ ทันทีที่เริ่มคุยกับเคน ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเขาไม่เพียงแต่รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการมีชีวิตที่อิ่มเอมเติมเต็มแล้วก็มีจุดหมายเท่านั้น หากยังเป็นนักเรียนที่ดีมาตลอด สี่สิบสอง ปีของการสังเกตการอย่างใกล้ชิดอีกด้วย ความลับในการทำให้ชีวิตมีความหมายและมีจุดหมาย รวมทั้งสิ่งที่ทำให้ชีวิตไร้ความหมายและขาดจุดหมาย ไม่เคยเลือนหายไปจากเขาเลยนะครับ ถ้าเฝ้าดูให้นานพอคุณจะรู้ว่าอะไรทำให้คนเรามีความสุข เขาบอกนะครับ ผมสังเกตว่าถ้าคุณมีความรักในชีวิต มีงานที่ทำให้ชีวิตมีจุดหมาย คุณก็จะเป็นคนมีความสุข ไม่ต้องใช้เวลานานก็รู้ว่าเคนเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็มิตรสหาย ทั้งยังมีงานที่ทำให้ตนรู้สึกว่าชีวิตมีจุดหมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือกว่าภารกิจตัดผม สำหรับเขาแล้วในงานนี้ให้โอกาสรับใช้ผู้อื่น แล้วก็พัฒนามิตรภาพให้แน่นแฟ้นอีกด้วยสำหรับการเป็นช่างตัดผมของเคนนะครับ เขาบอกต่อนะว่าคำแนะนำที่ดีที่สุดที่เคยได้รับนั้นมาจากพ่อตานะครับ ซึ่งบอกเขาตั้งแต่เริ่มคุ้นเคยกันใหม่ๆว่า การต่อสู้มีทั้งขาขึ้นและขาลง มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต สมุดบัญชีธนาคารไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จในชีวิตหรอกนะ แต่คนที่ลูกได้พบเจอและส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาต่างหากที่เป็นเครื่องวัดความสำเร็จ พ่อของเคนเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเล็กมากนะครับ เนื่องจากเคนเป็นลูกคนหัวปีนะครับ ในบรรดาลูกทั้งหมดสี่คน เขาก็เลยต้องรับบทบาทแทนพ่อแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่น้องๆยังไง ผมรู้สึกว่าผมควรจะเป็นพ่อในแบบที่พ่อของผมอาจจะเป็น เขาบอกว่าผมว่าเขาบอกผมว่าครั้งที่ยังเด็กมีหลายคนคอยช่วยเหลือ ครอบครัวเขาซึ่งประกอบด้วยเด็กสี่คนกับแม่ม่ายหนึ่งคน เขาจึงตัดสินใจว่าจะพยายามให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น เช่นเดียวกับที่ผู้อื่นได้เคยหยิบยื่นความช่วยเหลือแก่เขา มิตรสหายครอบครัวแล้วก็ผู้คนคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเขาเสมอมา เขาบอกภรรยาว่าเขาจะลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์นะว่าขายบ้านใหม่เอี่ยมไม่เคยใช้เลย เพราะว่าเขากับภรรยาแทบไม่เคยอยู่บ้าน แต่มักจะออกไปข้างนอกกับเพื่อนฝูงแล้วก็ครอบครัว เคนเป็นตัวอย่างที่ดีถึงสิ่งที่ผมค้นพบในการสัมภาษณ์นะว่า ถ้าเราให้ความสำคัญกับการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน และปฏิบัติต่อผู้ที่อยู่ใกล้ตัวด้วยความรักแล้วเนี่ย เราก็จะมีความสุขนะครับ เหตุนี้เองส่วนที่สองของความลับนี้จึงกล่าวว่าจงให้ความสำคัญกับผู้คนนะครับ จงเปิดโอกาสในการสร้างมิตรภาพอันแน่นแฟ้น แล้วก็จงแน่ใจว่าในแต่ละวันคุณถามตัวเองว่าคุณปฏิบัติต่อคนใกล้ชิดด้วยความรักหรือไม่นะครับ อืม แน่ครับว่าการให้ความสำคัญกับผู้คนแล้วก็ปฏิบัติต่อเขาด้วยความรักเนี่ยฟังดูง่ายใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่ผู้เขียนค้นพบก็คือแม้ความลับพิเศษข้อนี้จะไม่ได้เป็นความลับอะไร แต่คนจำนวนมากยังมักให้ความสำคัญกับวัตถุมากกว่าผู้คนอยู่ดีนะครับ และชีวิตที่วุ่นวายก็ทำให้เราลืมที่จะปฏิบัติต่อคนใกล้ชิดด้วยความรักนะครับ หลายครั้งความเสียใจลึกซึ้งที่สุดของคนเราเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เคียงข้างคนที่เรารักอย่างแท้จริงเลยนะครับ เดฟวัย หกสิบห้า ปีครับ เป็นผู้บริหารธนาคารที่ปลดเกษียณแล้ว เขาเล่าเรื่องสะเทือนใจให้เขาให้ผู้เขียนฟังนะครับว่า เมื่อถามว่าคำแนะนำเกี่ยวกับชีวิตที่ดีที่สุดที่เคยได้รับคืออะไร เขาก็บอกว่า ตอนผมอายุ สี่สิบ เศษ ภรรยาเจ้าของเจ้านายของผมเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง เมื่อเขากลับมาทำงานในอีก สองสาม เดือนถัดมา วันหนึ่งเขาเข้ามาจับแขนผมตรงทางเดิน เดฟ เขาขอว่า หาเวลาอยู่กับภรรยาให้มากขึ้นนะ หาเวลาอยู่กับภรรยาให้มากขึ้น ที่จริงเขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องพูดอย่างนั้นกับผม แต่ว่าเขาก็มาหยุดผมดื้อๆแล้วก็พูดคำนั้นออกมา ผมเชื่อว่านั่นจะเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดเท่าที่ใครเคยให้มา ถ้าตอนนี้เขาได้เจอผม เขาอาจจะพูดกับผมว่า ผมไม่ยอมใส่ใจฟังเขาก็เป็นได้ เดฟเล่าต่อว่าเขาอยากย้อนเวลากลับไปให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ต่างๆในชีวิตให้มากขึ้น และแม้ตอนนี้เขาจะมีความสุขมากกับการงานที่ทำ แต่ก็รู้สึกว่าตนต้องสูญเสียหลายสิ่งเกินไปเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ เดฟก็เหมือนหลายคนที่เราสัมภาษณ์ตรงที่ว่าพวกเรามักลืมให้ความสำคัญกับผู้คน ระหว่างที่มัวไล่ตาม ความสำเร็จนะครับ อาชีพการงาน การทำมาหากินต่างๆใช่ไหม ยิ่งกว่านั้น คนเรามักจะมองย้อนกลับไปแล้วก็เสียดายที่ปล่อยให้โทสะหรือว่าสิ่งไม่สำคัญกลายเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสัมพันธ์ที่ดีนั่นเอง ซูซานวัยหกสิบแปดครับ อมองย้อนกลับด้วยความเสียใจเรื่องความสัมพันธ์กับลูก ลูกๆนะซึ่งโตเป็นผู้ใหญ่หมดแล้วนะครับ ซูซานบอกว่าฉันมัวแต่หมกมุ่นกับอารมณ์ตัวเองโดยไม่ได้สนใจดูแลลูกๆเลยจนถึงจุดหนึ่งก็ไม่อาจพัฒนาความสัมพันธ์ให้แนบแน่นเหมือนพ่อแม่คนอื่นได้แล้ว ฉันเสียดายที่ไม่ได้อยู่เคียงข้างคอยช่วยเหลือลูกๆให้เป็นชิ้นเป็นอัน ฉันเห็นเพื่อนๆมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับลูกที่โตแล้ว เลยอยากย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง บางคนเสียดายที่ไปให้ค่ากับสิ่งที่ไม่สำคัญมากกว่าจะสนใจเรื่องปัญหาความสัมพันธ์ ดอนซึ่งอยู่ในวัยแปดสิบสี่บอกว่าเขาอยากย้อนกลับไปคุยกับตัวเองตอนที่ยังเป็นหนุ่มนะบอกว่า ผมอยากกลับไปบอกตัวเองว่าอย่าขี้โมโหกับลูกนักเลยลูกไม่สมควรโดนอย่างนั้นส่วนมากผมมักจะโมโหแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆตอนที่ลูกคนโตอายุหกขวบ เขาถามผมว่านักจิตวิทยาคืออะไร ผมบอกว่านักจิตวิทยาก็คือคนที่พยายามทำให้คนเศร้ามีความสุข ดอนเล่าว่าผ่านไปสักพักในวันเดียวกันนั้นเองผมอาละวาดใส่ลูกคนที่อายุสามขวบเขาร้องไห้ใหญ่เลย ลูกคนโตเดินมาพูดกับผมว่าพ่อฮะอะไรกันพ่อไม่ใช่นักจิตวิทยาที่ดีหรอฮะ ผมตอบว่าแต่ตอนนี้ฉันเป็นพ่อ ตอนนั้นผมยังไม่สำนึกแต่ถ้าย้อนกลับไปได้ผมจะใช้เวลาอยู่กับลูกๆมากกว่าเดิม เหมือนที่ภรรยาของผมได้ทำ บางครั้งคุณก็ลืมไปว่าการปฏิบัติต่อคนที่คุณรักด้วยความนับถือนั้นสำคัญแค่ไหนนะครับ ภาพช่วงเวลาต่างๆที่ผมบันดาลบันดาลโทสะใส่คนที่ผมรัก ซึ่งหลายครั้งเกิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยรวมทั้งช่วงเวลาที่ผมทำตัวไม่ค่อยดีนะกับคนที่ผมรักก็ได้ผุดขึ้นมาในห้วงคำนึงของผม ผมจะย้อนมองกลับไปแล้วก็อยากให้ตัวเองใส่ใจและแสดงออกด้วยความรักมากขึ้นหรือเปล่า สำหรับผมการแสดงออกด้วยความรักต่อคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต มักจะหมายถึงการมองให้เห็นภาพใหญ่และเห็นว่าความรักสำคัญกว่าวัตถุนั่นเอง ไม่กี่ปีก่อนตอนลูกๆของผมเพิ่งเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นภรรยาของผมบอกว่าจะซื้อแทมโพลีนมือสองจากเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน แทมโพลีนอันนี้ใหญ่แล้วก็เก่ามากซ้ำยังดูไม่น่าดูเอาเสียเลยลูกชายของเพื่อนบ้านต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยผมรู้ว่าพวกเขาอยากลดปริมาณข้าวของในบ้านลงช่วงนั้นเราเพิ่งปรับแต่งสนามหลังบ้านกันใหม่แต่คิดว่าต้องเอาเจ้าสิ่งที่หน้าตาน่าเกลียด <laughs> มาส่งเสียงดังโผล่ๆกลางสนามหญ้าผมก็รู้สึกรำคาญขึ้นมาแล้ว ซึ่งหลังจากที่มันมาตั้งอยู่ในบ้าน ผมก็แสดงความไม่พอใจกับภรรยาเลย เธอเสียความรู้สึกแล้วก็บอกว่า ผมควรจัดอันดับความสำคัญของชีวิตเสียใหม่ ผมมองออกไปทางหน้าต่างห้องนอนแล้วก็ร้องออกมาดังๆว่า โธ่เอ้ย ปัดโธ่นะครับ <laughs> เมื่อได้เห็นวิวใหม่ ผมก็แสดงออกให้ทุกคนในครอบครัวรู้ว่า ผมไม่ชอบวิวใหม่นอกหน้าต่างห้องนอน หลายชั่วโมงต่อมาผมได้ยินเสียงลูกๆหัวเราะลั่นกับเพื่อนๆขณะกระเด้งขึ้นลงอย่างสนุกสนานบนของที่ได้มาใหม่นี้ ผมฉุกคิดขึ้นมาว่าไม่นานเด็กๆเหล่านี้ก็จะจากไปและใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่ ผมจะต้องคิดถึงเสียงของพวกเขาเป็นแน่ๆ คิดถึงเสียงหัวเราะจากใจของเด็กๆยิ่งกว่าความงามของสนามหญ้าใหม่แน่นอน นี่ถือเป็นบทเรียนล้ำค่านะ เราต้องถามตัวเองว่า ทุกขณะนะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่แท้จริงและใช้ชีวิตไปตามนั้น ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มัน ตีแสกหน้าเราเหมือนกันนะนะครับ ในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องที่บางคนอาจจะเป็นคนโมโหง่ายใช่ไหมกับไอ้เรื่องแบบเนี้ยเออไอ้เรื่องที่เราไปยึดติดอะไรแบบแปลกๆซึ่งมันอาจจะเป็นนิสัยเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องมองย้อนแบบคนคนนี้นะครับชื่ออะไรวะผมลืม <laughs> นะครับเอ่อดอนนะครับแบบดอนนะครับ ว่าเออบางทีเราเราควรจะไอ้คุณค่าที่เรายึดถืออ่ะ มันคือลูกของเราความสัมพันธ์ที่ดีของเรา หรือว่าสิ่งของที่แค่รบกวนสนามหญ้าหลังบ้านอะไรแบบนั้นนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูต่อกับจอห์นนะครับชายวัยเก้าสิบสามปีที่ออกจากพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็กลายเป็นศิลปินในภายหลังนะครับ เขามีชีวิตสมรสที่ยาวนานถึงห้าสิบสองปีแล้วก็บอกว่าการแต่งงานทำให้เขามีความสุขที่สุดในชีวิต เพื่อนๆมักจะอิจฉาเราเขาพูดว่า บอกว่า เราโชคดี มีความสัมพันธ์ที่ดีพอพวกเขาถามว่าผมมีเคล็ดลับอะไรผมบอกไปว่าคุณต้องปฏิบัติกับคู่ของคุณเยี่ยงคนที่เท่าเทียมกัน เราสองคนทำอย่างนี้ตลอดคุณต้องยอมรับกันและการยอมรับข้อบกพร่องที่เราทุกคนมีรวมทั้งข้อดีด้วย คู่ของคุณอาจจะดีขึ้นในตอนหลังหรือไม่ก็ตามแต่คุณต้องยอมรับ คนรักของคุณอย่างที่เขาเป็น เวลาโกรธภรรยาผมจะถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำให้ฉันโกรธนั้นสำคัญกว่าความสัมพันธ์ของเราหรือไม่ มันมีค่าพอที่จะเสี่ยงกับความรักที่เรามีให้กันและกันหรือไม่แน่นอนว่าคำตอบคือไม่ โอเค วันนี้ผมอาจจะอ่านสั้นๆนะครับเพื่อนๆพอดี เวลาในชีวิตค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็จะพยายามมาแบ่งปันเพื่อนๆเสมอๆนะครับก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อกับเรื่องความรักนะยังไม่จบนะเพื่อนๆยังมีหลายเคสให้เพื่อนๆได้ไปฉุกคิดนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ